Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดฟาดระเบิดเถิดเถิง บังเอียดเรามากครับน้องๆวันนี้ก็บังเอียดมาอยู่ที่สนามตะกร้อนะครับคลองแห้งนะครับหลังจากที่บังเอียดห่างหายไปนานหนัด เอฟ ซี เออวันนี้บังเอียดจะมายับบังลิกนี่บังลิกบังลิก
ครับผม
วันนี้บังเอียดจะมายับบังลิกนะบังลิกตึงไหมอ่ะ
ได้เลย ตึงตึง
แต้มเท่าไหร่บังลิกแต้มเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
เอาเงียดสี่พันเด้ออ่า เอฟ ซี เออเงียดอยู่แดงแดงหนึ่งดาวดูบังลิกสู้ได้ไหมหรอ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเนี่ยบังเอียดจะมาฟาดตะกร้อนะครับฟาดระเบิดนะครับจากที่ห่างหายไปนานเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บังเอียดจะฟาดได้หรือเปล่านะครับน้องๆแล้วมารับชมมันในสนามเลยก่อนอื่นเนี่ยมันก็ยังบังเอียดทุยก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตึ้งกดติ๊งให้บังเอียดด้วยเดี๋ยวไปดูบังเอียดยิงเพื่อนกันก่อน เอฟ ซี เออไปตามมา โอ้ลงบังลิก เคเลยล่ะบังลิกเออมา ได้กระแตกน้องกันเนาะ อ๋อญาติก็เงียดก็ไม่มานานใช่ไหม แล้วมึงเงียดอะท้องพี่ เอ้ยตายไปเลยตายไปเลย ผมเลย มาหยาดวิ่งมาหยาด เอาลำหยาด มึงเหยียดวิ่งไหมมึงลีก อ่าอ่ะมึงลีกมันไม่มาอะไรวะเลิก แล้วย้าย แล้วแม่ซี่ ไหนแดงมึงลีก โอ้ยลูกปืน ญาติเอ้ยเอ้ยมึงลีก มาเลย ได้มันลูกทำไมมึงลีก ปืนไม่ดูมันปืนมืออยาก มาเรียกกิบเลยนะ โอ้น่า เองลูกเอง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปพบกันในสนามเลยดีกว่าทุกคนมา
เกมอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เกมอย่างเดียว
โอ้ยเปิดดี
บล็อกเลยนะบล็อกเลยนะบล็อกเลยนะ
โอ้ยมึงนิกเดิน
โอ้จับตัวเลยอ่ะ
สวยไป
ไปไปเลย
อ่ายกยก
เต็มบล็อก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 
โอ้ย บังเล็กมาเลย ถ้าบังเล็กชับนานเนาะ เทเลย
เอาไปเอาไป ต้องเติมไปข้ามเกม เอา ไปข้ามเกมเอา ไปข้ามเกม
โอ้ลูกนี้ใครได้
อยู่ต่ออยู่ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ ยัง ใครได้สองสองแต้มก่อนเกม
ไปได้รองแต้มไม่ลาวก็ได้ลูกนี้เกมไหมเรา ยก แพ้แล้วแพ้แล้วเป็นตรงให้เรา เอาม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 าพี่รอนมาดิพี่รอน
เราเชียวเลยเราก็มานั่นแหละ เราไม่หรอ
มาเร็วมาเร็วไหนลูกเล่นอะไรนะจี
ไม่รู้ตัวเนี่ย ก็ผมจะเป็นลมแล้ว
เด้งดูดิ
อ๋อนี่ลูกซ้อมลูกเล่นลูกเล่นมั่งเปล่า
ใช่
ได้ลูกเล่นอ่ะอันนี้เหรอ
ให้ลูกเล่นแต่แรกออกไปเล่นนู่นแล้ว
เอาดอกทีครับดอกทีดอกที
เอาพี่ดอนยกดอกนี้นะครับ รอพี่ดอนยามาอยู่
จงให้บาลัง
น้องอย่าเปิดได้พี่ดอนเร็ว อ๋อพี่ดอนโลน โอเคเอาวัดเลยวัดเลย เว้ยมึงหยาด ไปได้เอออ๋อตัวตีบอลเต้นมึงมาลืมลืมลืม ธรรมดาก่อนนะครับ ได้ไหม ได้ โอ้เลยนี่ อ๋อ อ๋อ เยี่ยมไหม เอาลุกเลยลุกเลยไม่เล่นตรงไหนวะ ไปไหนก่อน ไปไปเลย อ๋อ โอเค ดูอะไรเล่นใช่ไหม เอานับเลยกรรมการ ศูนย์ศูนย์ กิโลกิโล โอ้ กิโลกิโล เว้ยมึงหยาด โอ้โหมึงหยาด นึกว่าติดโอ้ย
ลูกดีลูกยาวดีนะ ห่างยาวนะ
เรียบร้อยเลยข้อตีนไปเลย ศูนย์หนึ่ง เริ่มหยัดโอ้ ยนสวยมากหยัดเออหนึ่งเก้า มือท็อปกูอยากเอาบ้านยังไงไหมกู
เท้า
ดังเถอะ
ลูก
สวยมึงหยัด
บล็อก
สวยไปโดนยก
อยู่เว้ย
ไปแล้ว
เปิดไป เอาสองหนึ่ง เปลี่ยนตรงเปลี่ยนตรง หนึ่งสองหนึ่งสอง ปั่นแล้วเราระวังตายลูกปั่น ที่เราชนะลูกปั่นนะ ไอ้ลูกไม่ข้ามด้วยจนตรงนี้ ปากพอดีด้วย
ปลาลูกใจ
หนึ่งสาม
สวยมึงหยัด
ยึดลูกปั่นให้อยู่ เปิดไป ลง
ครับ
ยึดให้อยู่ อะไร
กูทำดีกูทำดี
ตามเท้าเป็นลง ยึดลูกปั่นให้อยู่ ที่เขาส่งลูกปั่นอย่างเดียวเว้ย
สวยมึงหยัด
เท้าแล้วสามเท้าแล้ว
โอ้ย
ออกออก ผลเส้นผลเส้นจบไว้
ผมเคย ผมเคยเช็คงานแต่ไม่เช็คเช็คก็เงียบอย่างเดียว
ดีนะ
สวยมึงหยัด ผ่านหัวเลยลูกน้องหยัดเออต้องตีลูกหยัด สี่เท่าสี่เท่า
เอาตัวหน่อย สีม่วง
สวยมึงหยัดเออ
เออเจ้าเลือดได้
โอ้มึงหยัด หยัดเล่น
คอยต่อยรับต่อยรับ
เปิดสวยมึงหยัดหนึ่งสอง
เออ แต้มดิ
ไปโดดพ้นโลกเบอร์ น้องนี่
เออ
เออ
โดดถล่มลูก
ไม่โดดพ้นลูก มันอ่อน
เอ้าห้าตี
ไม่คิดเลยว่าโดดสูงว่ะเฮ้ย
เออโดดหลับลูก
เอาเร็วเร็ว สวยหนักพี่ทอนอือ
ตีไม่ได้หรอกรู้เลย เออหกตี
เดี๋ยวพี่ทอนลูกนี้แต่ว่า
ไม่ทันเมื่อกี้ผมมันเปลี่ยนส่งห้าหก
เฮ้ย
ห้าหก
ไม่พ่อสั้นนะกรรมการหญิงชาเลย
เออกู
เฮ้ยเชื่อเออ
แล้วพวกเรา
เดียน ทางเราก็เริ่มเดียน
รถไปลงที่ห่วงมันแล้ว
สวยนะมึงหยัด อุ้ย
เออ
เจ็บสวยหยัดเลย
โอ้ ป๋า มันยืนหลับอยู่เบ้อ
มันมัน ซ้ายนั้นที่จริงไม่พลาดมึงหยัด ไม่เป็นไรก็นำลูกเดียว
หกเจ็ด
ใช่ใช่ เงียบพลาดเองน้องๆสองลูกโทษที สวยมึงหยัด โอ้ยนดีโอ้ ไปไป ไป เดียน ไม่มากี่เดือนเลยนะ
เจ็ดเจ็ดเท้า
สวยนะ เจ็บ
เออ
ได้ได้ได้ ไม่มือไม่มือครับไม่มือครับ ตรงตรงไหนอ่ะสิ
มันหมดเลย เออ
เอาจริง
มันต้องไม่รู้กี่จังหวะแล้ว
เอาแปดเจ็ด
เออมันหลายจังหวะไม่โดนมือก็ไม่มือเจอจังหวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปโดน
เออ
โอ้ sorry sorry ว้าวตัวหลุดไป
ไม่เป็นไรยอมรับขาสั้นขาเราสั้น เก้าเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ว่าไปหน้าหมดหมดหมด
เลยครับ
เอาแล้วเฮ้ยติดสามแต้มแล้วเจ็ด
เอาไปก่อนไปก่อน
เจ็ดติดเจ็ดกินลูกให้อยู่ ปั่นกินอย่างเดียว
โอ้ โทษพี่โทษ
ตกทีนี้ตายลูกนี้หมดเลย
เกือบดีจังครับนู้ ไว้น้ำหยัด โอ้
เจ็บไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยไม่รอดไม่รอดไม่รอด
โอ้ยลูกนี้ตายแล้ว
ครับบนครับบน ไม่รอดไม่รอด
ลูกนี้ไอ้นู้นจะกัดเบอร์
กูเที่ยวมาจากใต้
ไอ้นี่นู้นสิบแปดสูบไหมล่ะ ยังสิบแปดสูบเลย
เรียบหนึ่งหรือสอง
ไว้บังหยัด
โอ้ยหน้าเด็ดไปเลย
บังหยัดเร็วไว้ลูกอันหอยเหรอบังหยัด
อย่าทำ
เอาไปก่อนนะ
เอาลูกให้ได้ก็ทันแหละ
ไว้ อันนี้
ตัดตามด้วย
โอ้ย
ไปรอด ได้
มึงเรียกเออ ไม่แตกเกียร์มึงเห็นไม่แตกเกียร์
ทีมต่อไปทีมต่อไปเตรียมตัว
อะไรเลย ครับขอบคุณครับให้พี่ดอนนะ
สี่
พี่ดอนจุ๊บนะ เฮ้ยพี่ดอนจุ๊บมา
ไปก่อนเรียบร้อยเกม
แบบนั้นก็ไม่อยากให้นี่
สองทีมสอง
โอเค เอฟ ซี หลังจากที่มึงหยุดไป สิบแปดปี เราก็พลาวเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่ามึงเหยียดพลาว
โอ้ยกันสี่ห้าเกมเลย
ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าไม่ชอบให้กดไลค์ถ้าไม่ใช่กดแชร์ถ้าไม่อยากอะไรกด subscribe ไว้ แล้วพวกมึงเหยียดว่าระเบิดได้ใหม่ใน อี พี หน้า <laughs> แต่อาจารย์ไม่เป็นไรครับไม่เสียใจครับเพราะว่าอาจารย์เสียงแปดสุขโอเคสำหรับวันนี้มึงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้